ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อสามวันก่อนอะลูกสาวฉันอะเอาเกียรติบัตรมาให้ดูว่าเขาแบบเออได้ทำความดีนะอะไรเงี้ย ซึ่งเขาอะไม่เคยบอกฉันมาก่อนว่าเขาไปทำความดีอะไรมา คือเรื่องของเรื่องอะนางอะไปเจอเงินที่ทำตกอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ซึ่งเป็นเงินที่แบบเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนอะที่เขาทำตกไว้เพื่อที่จะเอาไปซื้อหนังสืออะไรก็ตาม แต่ณวันที่เขาเก็บได้เขาไม่ได้มาบอกคนในครอบครัวเลย เออจนจนมาคือเขาอะเก็บเงินได้ตั้งแต่เดือนมกราแต่แต่เกียรติบัตรอะมันออกเดือนกุมภาเออ มันก็เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆเนาะที่แบบนั้นก็แบบเฮ้ยลูกเราแบบเออมีความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าแบบ คือถ้าเป็นคือด้วยความเป็นเด็กอะคือจะเอาเงินไปซื้อขนมก็ได้อะเออที่แบบไม่ต้องบอกใครก็ได้ใช่เปล่าแต่แบบเขาก็เลือกที่จะคืนเจ้าของอะโดยที่เขาแบบไม่ได้อยากได้เงินนั้นอะไรเงี้ยแล้วฉันก็เลยยังพูดแซวกับนางนะว่าแบบว่าโอ้เป็นเด็กดีนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยแต่ฉันก็แบบแซวๆแบบวันหลังเจอเอามาให้แม่เลยนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็แซวแบบขำๆอะแกเออแบบโจ๊กๆฉันก็ไม่ได้อะไร จนมาวันเนี้ย <coughs> เป็นวันที่เลขออกใช่ไหม คือฉันน่ะไม่ใช่คอลอตเตอรี่ บอกก่อนว่าฉันไม่ใช่คอลอตเตอรี่แต่ว่าฉันน่ะจะซื้อเก็บไว้สักแบบสองใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยให้ติดๆไว้เผื่อแบบมีโชคอะไรเงี้ย จนวันเนี้ยฉันเป็นคนที่ไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิง เพราะว่าถือเคล็ดเนาะว่าแบบว่าเออต้องซื้อเลขกับลอตเตอรี่กับผู้ชายที่เป็นผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญว่าวันเนี้ยไม่มีคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้ชายเลย คนแรกเดินผ่านหน้าบ้านไป เป็นผู้หญิงเขาถามเอารับเลขไหมคะอะไรเงี้ยฉันก็บอกอ๋อไม่เอาค่ะอะไรเงี้ย จนมาสักพักหนึ่งก็มีอีกคนหนึ่งเดินมา ซึ่งเขาไม่ได้ถามว่าเอาหรือเปล่า แต่แบบว่าก็มีน้องอีกคนหนึ่งยืนอยู่อะเขาก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาตรงบ้านอะเหมือนแบบมากางให้ดู ซึ่งมันเป็นเลขที่แบบว่าเหลือเลือกแล้วอะเออส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเลขศูนย์เลขอะไรเงี้ย ซึ่งฉันไม่ชอบลอตเตอรี่ที่มีเลขศูนย์ฉันชอบซื้อเลขแบบที่เป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่เลขศูนย์อะแล้วก็แบบน้องเขาก็เลือกน้องอีกคนนึงเขาก็ดูๆอะไรเงี้ยเขาถามว่าพี่เตยเอาไหมอะไรเงี้ย ฉันก็เลยแบบเออ มันใกล้จะออกแล้วก็เออซื้อติดๆไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้จะเลือกเลขอะไร เพราะว่าไม่มีเลขที่ชอบเนาะ ก็เลยไปเรียกลูกมาบอกว่า ตอง เลือกเลขให้แม่หน่อย เลือกลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย เอาเลือกอันไหนก็ได้ เอาที่มันเป็นสองใบนะอะไรเงี้ยเขาก็มาเลือกเลือกเลือก แล้วเขาก็มายื่นให้บอกแม่เอาเลขนี้ พอมาเลขนี้ใช่ปะเขาเลือกเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งซึ่งฉันจำเลขหน้าไม่ได้นะศูนย์ศูนย์หนึ่งฉันก็มองหน้ายิ้มหัวเราะกับน้อง คนที่ซื้ออยู่ว่าแบบโหเลือกเลขได้แบบไม่ตรงใจแม่เลยเพราะว่าแม่ไม่ชอบเลขศูนย์อะไรเงี้ยแต่ฉันก็เออช่างมันก็ซื้อติดๆไว้เพราะว่าก็ไม่เคยถูกอยู่แล้วเออน้อยมากที่จะถูกอะไรเงี้ยซื้อซื้อติดไว้ พอตกเย็นฉันก็ทำงานไปหัวหมุนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอตกเย็นก็เออเลขมันออกแล้วใช่ไหมล่ะก็เลยเออเอาลองมาเช็คหน่อยอะไรเงี้ยสรุปออกสามตัวท้ายศูนย์ศูนย์หนึ่งสองใบ ฉันก็แบบดีใจว่ะอะไรเงี้ย แล้วฉันก็แบบด้วยความเป็นแม่ไง มันก็ทำให้ฉันแบบโยงไปเนาะ โยง story ไปว่าแบบว่าเป็นบุญพาวาสนาส่งหรือเปล่าที่แบบว่าเออลูกฉันทำดี มันก็เลยทำให้เขาอะมีโชค เออ แต่ว่าความมีโชคเนี้ยก็เหมือนแบบฉันจำได้ไหมที่ฉันแซวว่าแบบว่าเออหลังเอามาให้แม่นะอะไรเงี้ย เหมือนนางก็คงจะแบบมีเอาโชคนั้นอะมาให้แม่ทำให้แม่แบบว่ามีโชคได้รับโชคบ้างอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็แบบดีใจฉันก็รีบโทรไปหาลูกแบบว่าอ๋อแม่ถูกหวยเนี่ยที่ตองเลือกให้อ่ะ เออ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ว่านั่นแหละ นางก็ดีใจว่าแล้วแบบอยากกินอะไร เพราะว่าเขาอะชอบกินพวกชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ย ก็กะว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยอีกสองสามวันเนี้ยจะพาเขาไปกินตี๋น้อย เออ มันก็เป็นความภาคภูมิใจเนาะคนเป็นแม่มันก็แบบนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็มาเล่าเก็บไว้เผื่อแบบวันนึงแบบนะ ได้ย้อนกลับมาดูมันก็เออเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแล้วเป็นความดีใจอะอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบเออชีวิตวันวันหนึ่งที่โหดร้ายมันกลายเป็นเรื่องเป็นวันดีๆไปเนาะประมาณนั้น